สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องของช่างเจ๋งเมืองแพร่นะครับผม วันนี้มีด้ามมีด ลงมาแบ่งนะครับ เนี่ย จะเป็นไม้พยุงแปดด้ามนะครับ และไม้ ชิงชัน และก็สาทรนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดสิบห้าด้ามนะครับ ท่านไหนที่สนใจจะเอาไปใส่มีด ที่มีมีดแล้วสนใจเอาไปใส่มีด ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม ด้ามแรกนะครับนี่ เป็นด้ามหยดน้ำนะครับนี่จะเป็นไม้พยุง นะครับไม้พยุงคอจะเป็นทองเหลืองนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ ใส่มีดสิบถึงสิบสองนิ้วได้นะครับด้ามนี้นะครับ คอประมาณ ยี่สิบหกมิลนะครับเจาะรูสิบเอ็ดมิลนะครับรูนี่ยาวประมาณห้านิ้วนะครับ อ่าห้า ห้าเซน นะครับยาวอยู่เหมือนกันนะครับห้าหกเซนนะครับ ด้ามแรกไปละด้ามที่สองนะครับ จะเป็นพยุงนะครับนี่ด้ามนี้ก็พยุง ใส่มีด สิบนิ้วถึงสิบสองนิ้วได้นะครับนี่ คอทองเหลืองเจาะรูพร้อมใช้งานนะครับ นี่ด้ามไม้พยุงนะครับ ไม้เพิ่งเข้ามานะครับนี่เป็นทรงหยดน้ำ นะครับ ด้ามที่สามครับ ด้ามนี้จะออกโทนสีส้มๆนะครับจะมีกระพี้ติดนิดนึง นะครับคอทองเหลือง ใส่มีด สิบถึงสิบสองนิ้วได้นะครับเจาะรูพร้อมใช้งานนะครับ ด้ามไม้พยุงนะครับนี่ ด้ามที่ห้านะด้ามที่สี่ครับอ่าโทษที อันนี้ติดกระพี้นะครับ ไม้พยุงคอทองเหลืองนะครับใส่มีด สิบถึงสิบสองนิ้วได้นะครับทรงหยดน้ำนะครับนี่ เจาะรูสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดมิลนะครับ ด้ามที่ห้านะครับด้ามที่ห้า นี่สีออกจะเหลืองๆนะครับมีลาย นี่ครับคอทองเหลืองนะครับทรงหยดน้ำ ชมตามนี้เลยนะครับผม เจาะรูพร้อมใช้งานนะครับ หยดน้ำ ด้ามที่หกนะครับ นี่ ราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมด้ามละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ทรงหยดน้ำนะครับคอทองเหลืองเจาะรูพร้อมใช้งาน นะครับ ด้ามที่เจ็ดด้ามนี้อ่า จะเป็นคอสแตนเลสนะครับด้ามนี้คอจะกึ่งสแตนเลส จะขายที่ด้ามละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับบวกอีกสี่สิบบาทนะครับตามคอสแตนเลสกึ่งนะครับเจาะรูสิบเอ็ดมิล นะครับใส่มีดอ่านี่จะเป็นมีดเหน็บนะครับ มีดเหน็บสิบถึงสิบสองนิ้วได้นะครับนี่มีดเหน็บ นะครับ ด้ามที่แปดนะครับนี่ ด้ามไม้พยุงนะครับ ติดกระพี้นิดหน่อยนะครับ เจาะรูสิบเอ็ดมิลคอทองเหลืองนะครับ นี่ ด้ามนี้ขายที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม รวมส่งนะครับ ด้ามที่เก้านะครับ ด้ามนี้จะเป็นไม้ชิงชันนะครับไม้ชิงชัน คอสแตนเลสนะครับนี่ใส่มีดเหน็บนะครับสิบถึงสิบสองนิ้วได้นะครับ นี่ด้ามหยดน้ำนะครับด้ามนี้ ด้ามนี้เปิดที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม ด้ามที่สิบนะครับ ไม้ชิงชันนะครับลายไม้นะครับผม นี่ ใส่มีดสิบ ถึงสิบสองนิ้วนะครับด้ามหยดน้ำด้ามนี้เปิดที่สามร้อยห้า สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับด้ามคอสแตนเลสนะครับ นี่คอสแตนเลสกึ่งเรียวปลายนะครับ ด้ามที่สิบเอ็ดนะครับ ด้ามนี้ไม้ชิงชันนะครับผม ใส่มีดสิบเอ็ด สิบ สิบสองนิ้วได้นะครับ คอสแตนเลสกึ่งเรียวนะครับ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ หยดน้ำนะครับ ด้ามที่สิบสองนะครับนี่ ไม้ชิงชันนะครับชิงชัน คอสแตนเลสกึ่งเรียว ใส่มีดสิบถึงสิบสองนิ้วได้นะครับ เจาะรูพร้อมใช้งานครับด้ามนี้สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ด้ามที่สิบสามนะครับผม ด้ามนี้จะเป็นไม้สาทรนะครับลายสาทรนี่ หยดน้ำลายสาทรนะครับคอสแตนเลสนะครับ ด้ามนี้เปิดราคาที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม รวมส่งนะครับ นี่ ด้ามที่สิบสี่นะครับ อืม ด้ามนี้เป็นไม้สาทรนะครับลายไม้จะประมาณนี้นะครับด้ามหยดน้ำคอสแตนเลส นะครับผมเจาะรูพร้อมใช้งานนะครับใส่มีดสิบนิ้วถึงสิบสองนิ้วนะครับได้นะครับ ด้ามที่ห้านะครับด้ามสุดท้ายนะครับผม ของวันนี้นะครับด้ามไม้สาทรนะครับ นี่หยดน้ำใส่มีด สิบถึงสิบสองนิ้วนะครับเจาะรูสิบเอ็ดมิลคอสแตนเลสนะครับ สนใจด้ามไหนสอบถามได้นะครับผม